ค่ะ สวัสดีแม่แตนรังสิตเด้อค่ะ
สวัสดีแม่แตนจ้า
ศรีสะเกษฝนตกบ่บ่ตกค่ะ
แดดฮ้อน
แม่เฮ็ดอิหยัง
ไล่ฝนมาศรีสะเกษเลยจ้าพี่น้อง
ออกกำลังกาย
สั่งเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้มีเปิดจองมื้ออื่นมื้อสุดท้ายเด้อค่ะ แต่ถามว่ามีขายหน้างานบ่บ่ได้เอามาขายค่ะ เพราะว่าอันนี้คือขายในใน ในรัตนอันในแอปฝาอย่างเดียว
ในเพจ
โอ้ยมันเมินเว้ย
แม่นค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าเบิดก็คือเบิดเด้อค่ะ คิดฮอดทีมงานหวยซันบ่น้อ
สามารถสั่งในรัตนาพรแบรนด์ได้เลยจ้า
คิดฮอดค่ะคิดฮอด คิดฮอดทีมงานหวยซันเด้อค่ะเด้อ พี่อุ๋งอิ๋งน่ารักขอบคุณค่ะ
สามารถสั่งในรัตนาพรแบรนด์ได้เลยจ้า
เออ อีหล่าบ่อยากมา on tour ไต้หวันแหน่บ่ล่ะ โอ้ ไกลแรงเดะค่ะ
อยากไปอยู่แต่บุญบ่ฮอด
ใจเย็นเย็นครับ บุญน้องบ่ถึง อันนี้ผ้าของแม่ค่ะ หล่าบ่รู้ว่าเป็นผ้าอิหยัง เสื้อสวย เคยมาโรงเรียนไตรมิตรบ่ครับ โรงเรียนไตรมิตรนี่อยู่หม้องใดคะ เสื้อรุ่นนี้ของรัตนาพรแบแม่นค่ะ พี่เต้ยว่าสั่งได้ฮอดมื้ออื่นมื้อสุดท้าย
ใครช้าไม่ได้นะคะ ผู้ใดสาบ่ได้นะจ้าพี่น้อง
พ้อกันมีนบุรีจ้ามื้ออื่นจ้า สวัสดีพี่น้ำเพชรเด้อค่ะเด้อ
ไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
ออกละไปคนหน่อยพี่พี่น้ำเพชร
อยากกินแจ่วบองบ่
โอ้
พี่น้ำเพชรนั่นอยากกินแจ่วบองบ่
จะคลอดแล้วเว้ย เอาโทรศัพท์
พี่น้ำเพชรมักแจ่วบองกับบักม่วง
เพิ่นสิคลอดแล้วเด้แม่
เอาบ่ได้กินหรอกสันสิคลอดแล้ว
ว้าว
บ่ห่างอดเอาเด้อเดี๋ยวก็คลอดแล้ว
ดีครับ สวัสดีค่ะณัฐพล
ว่าห่างไม่กิน
อืมโทรศัพท์แล้วก็บ่เคยเห็นตัวจริงเลย ต้องมาพ้อเด้อค่ะ ทำไรเนาะครับ เสื้อ เสื้อมีขายหน้างานค่ะมื้ออื่น อีกห้าวันพี่พี่สวัสดีครับ
คันเมื่อยบ่ย้าน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็เหลือ
สวัสดีทุกคนนะคะพรุ่งนี้จังหวัดอะไรคะ อยู่ อยู่มีนบุรีค่ะ เคยมาชัยภูมิบ่จ๊ะ ชัยภูมิเคยไปค่ะ ไปหลายเทื่อนำ แก้วเบิดยัง แก้วเบิดยัง
ยัง
แก้วบ่ทันเบิดค่ะ
ยังยังรุ่นน้อย
ยังรุ่นน้อยเด้อค่ะเด้อ ถ้ารุ่นใหญ่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
รุ่นใหญ่เบิดแล้ว
บวกค่าส่งห้าสิบบาท
มีนบุรีตรงไหน
โลตัสมีนบุรี
โลตัสมีนบุรีค่ะ เจอกันวันที่สิบแปดบุญบั้งไฟ สิบแปดเราเล่นอยู่ไสจ้ะ มาเลยแม่ แม่ต้องมาเด้จ้ะ ชวนพ่อต่อมานำเด้อจ้าเด้อ แก้วมีขายหน้างานบ่จ้า แก้วมื้ออื่นบ่คะ
แก้วเอาไปอยู่
แม่นค่ะ เอาไปขายนำอยู่ค่ะ มาอุดรมื้อใด เดี๋ยวให้หล้าเบิ่งคิวงานก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าหล้าบ่รู้ว่ามีอุดรบ่ คนเก่งรอรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเลยขอบคุณค่ะ ได้มาหนองคายอีกบ่จ้า
ไม่ใช่
โอ้
บ่แม่นนี่บ่
ขอดูเสื้อหน่อย เสื้อนี่สั่งได้ฮอดมื้ออื่นเด้อค่ะเสื้อ
เสื้อเป็น pre-order เด้
อันนี้
อ
ทรงวินเทจ มันตัวใหญ่โพด
เสื้อเป็นแบบ pre-order จ้า
แม่น้อยสิได้ใส่ล่ะจ้ะ <laughs> เราบ่ได้ใส่ดอก มาดูไบจ้า วันที่สามที่ผ่านมาแม่ตั้งใจไปหาอีหล่าแต่เปลี่ยนไปเล่นสระบุรีเลยไม่ได้เจอลูกสาว แม่มามื้ออื่นเด้อจ้าแม่ อุ๋งอิ๋งละติดตามเธอขอบคุณค่ะ ส่งวันไหน มาขุขันธ์ครับเห็นพี่ที่รอรอบ้านดงเค็ง มื้อใดน้อสิได้มาเล่น อ้ายติดตามตลอดเด้ออีหล่าขอบคุณค่ะ สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีจ้า มาไต้หวันแหน่จ้า หล้าอยากไปอยู่เดะจ้า แต่ว่าหล้าว่ามันไกลโพด <laughs> วันที่สามสิบเอ็ดสิไปเบิ่งอยู่ตลาด ขอบคุณค่ะ พี่อุ๋งอิ๋งน่ารักขอบคุณทักทายน้องอุ๋งอิ๋งมาแถวปางกูอีกบ่น้องหล้า ชวนล่ะจะบังคับเลย แม่แม่แม่บ่ต้องชวนแม่ต้องบังคับเดะจ้ะ เอฟ ซี นะคะขอบคุณค่ะอยากไปเจอตัวจริงพ่อทอมบอยพ่อเคยมาเห็นหล้าแล้ว พี่อุ๋งอิ๋งเป็นคนศรีสะเกษบ่แม่นค่ะเป็นคนศรีสะเกษเธอสิมาเล่นสกลที่บ้านผาน่ารักไปตลอดขอบคุณค่ะพี่วงวันไหนวันที่ยี่สิบแปดมิถุนาเด้อค่ะยี่สิบเก้าพ้อกันบ้านโนนสวรรค์อยู่ใกล้วัดบักปูมุนบ่ปิดวงเจอกัน เอฟ ซี จากศรีเกษจ้า อยู่ไกลพี่อุ๋งอิ๋งน่ารักขอบคุณค่ะ พ่อคนใต้อยากเจอลูกสาวมาก คนใต้เบิ่งหมอลำเป็นบ่จ้า เอฟ ซี จากอำเภอน้ำเกลี้ยง ผู้ใดน้อ เธอพูดประมาณขอบคุณค่ะ อายุสิบสองปีทุกคนศรีเกษ เอฟ ซี จากขุขันธ์ค่ะ มื้อนี้ลูกอยู่ไส มื้อนี้หล้าอยู่บ้านค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นไป กอทม ยังบ่เคยเห็นตัวจริง แต่มีเสื้อพร้อมลายเซ็นก็ดีใจแล้ว ขอบคุณค่ะ อยู่บุรีรัมย์ ไปบ้านยาง ตัวจริงสวยมากขอบคุณค่ะ อำเภอภาณุจากอุบลล่ะ มาม่วงสามสิบคนหลายบ่ได้เข้าใกล้ลูกสาวเลย สบายดี เอฟ ซี บ้านพายุ อีหล่าบ่ได้เรียน สวัสดีค่ะ อุ๊ย สวัสดีสติกเกอร์ ขอบคุณสติกเกอร์ที่โอนให้หล้าเด้อค่ะเด้อ แม่ เอฟ ซี จากหนองบัวลำภู มาร้อยเอ็ดอีกบ่ลูกสาว ปกติปีนี้ก็ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดน่าจะหลายอยู่เดะจ้ะ มื้อนี้บ่มีงานบ่จ้า บ่มีมื้อหนึ่งค่ะ เป็นมื้อเดินทาง มื้อนี้บ่มีงานแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าลูกสาว วันนั้นได้ถ่ายรูปนำอีหล่าน้อยจ้ะ งานที่จอมพระ อยู่เชียงใหม่ครับ เอฟ ซี เด้อครับ ขอบคุณค่ะ รอเจออีหล่าแล้ว สระบุรี เอฟ ซี เชียงราย พี่อุ๋งอิ๋งสวยจังขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จากระยอง แม่ฮักจากสารคาม น้องโซเฟียไปไหน เก๋หนูน่ารักมาก เว้อ คอมเมนต์หลายหลายอ่านบ่ทันน่ะ สมุทรปราการตลาดอ้อมใหญ่ครับ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี สุพรรณบุรี สวัสดีจ้า มาทัวร์กทมระวังโควิดด้วย มันมาอีกแล้วแม่นบ่จ้ะ ได้ถ่ายรูปด้วย เอฟ ซี จากเมืองจันทน์ พี่อยู่อำเภอใด อยู่อำเภอเมือง อยู่อำเภอเมืองจ้ะ อยู่ตำบลจานจ้า ขาวใหญ่ เอฟ ซี จากขอนแก่น ผมจะถ่ายรูป ขอบคุณค่ะ สบายดี สบายดีค่ะ มีของฝากจะส่งไปให้นะลูก ขอบคุณค่ะ ไปก่อนเด้อจ้า แล้วเจอกันเร็วๆนี้ จากกรุงเทพพระรามสามเด้อจ้า อ้ายมาอำเภอนาเชือก แม่นบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งคิวงานก่อนเด้อจ้า ได้มีงานทางอุบลบ่ บ่ค่อยมีค่ะ สมุทรปราการครับ กินข้าวแลงแล้วบ่ลูก บ่ทันกินเด้อจ้าข้าวแลง ศรีเกษสวัสดีค่ะ สิบแปดบั้งไฟตะไล ฝนตกบ่ครับ บ่ตกค่ะ เคยมามุกดาหารอยู่บ่เอื้อย เคยไปอยู่จ้ะ ตั้งแต่มาอยู่ในวงนี้ เพิ่งเคยไปมุกดาหารครั้งแรกคือมื้อนั้นเลย มื้อที่ไปเล่นคอนเสิร์ตสาวน้อย เป็นมื้อแรกเลย ผมอยากได้เสื้อมี อยู่อุดร บ่ได้ถ่ายรูปนำคนหลาย ขอบคุณค่ะ นครสวรรค์เคยไปแสดงอยู่หนองคายบ่ครับ เคยไปค่ะ พี่อุ๋งอิ๋งน่ารัก พรุ่งนี้มาแสดงโลตัสมีนบุรีใช่บ่ แม่นค่ะ อยู่ศรีสะเกษจ้ะ สวัสดีค่ะ มีสุรินทร์บ่ น่าจะมีอยู่เดะจ้ะ เสียดายมาก เสียดายมากบ่ได้ถ่ายรูป เอฟ ซี สปป.ลาว สวัสดีค่ะ ผมอยู่ศรีเกษใกล้ใกล้อ้าย ไปถ่ายละครสงครามหมอลำวันไหนครับ อั่น ทีมงานบ่ทันแจ้งค่ะ เอาตุ๊กตาให้พี่ด้วย ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี น้องใบเฟิร์นค่ะ เสื้อราคาเท่าใด ถ้าเป็นเสื้อ เสื้อแบรนด์หล้าแม่นบ่จ้ะ เบอร์ เอ็ม ขึ้นไปฮอด เอ็กซ์ แอล สามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นเลยก็คือสี่ร้อยขึ้นเด้อจ้ะ สี่ร้อยบาท บ่มีงานบ่ครับ เฮ็ดบุญวางแผนไปฝากอีหล่า ลาสิบอกว่า อุ๊ย พี่จี้
หืม
พี่จี้
หืม
พี่จี้
อิหยัง
ดู ดูดูเอ้า เมื่อกี้อ่ะ
เป็นหยัง
พี่เจนมา เจนได้อันนั้นนะ พี่ของพี่ลิลลี่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พี่เจนนี่เหรอ
แม่น เอาแล้วไปละติ โอ้ บ่แม่นหยังเดะ หล้านึกชื่อเลาบ่ออก
นี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่อึ่งเด้อค่ะเด้อ โอ้ ทางนี้ก็บ่รู้คือกันเดะจ้ะว่ามันออกอิหยัง อ๋อ น่าจะไม่ใช่ตัวจริง
อาจจะเป็นตัวปลอมหรือเปล่า
อืม
ปลอมเยอะเลย
อ๋อ โอเค ตัวปลอม อันทางนี้ก็เลยหลงดีใจไปเลย
ส้มนี่
อ้าย เอ้า เป็นหยัง เป็นหยังเพิ่นคือต้องเอิ้นผู้หญิงว่าเป็นอ้ายนำ อ้าย คือบ่เอิ้นเอื้อย
แล้วแต่บ้าน
หึ
แล้วแต่บ้าน
บ่
อืมบางบ้านเขาก็เอิ้นอ้าย
มื้ออื่นพ้อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้ายเนาะ
หือ อยากเป็นผู้บ่าวพี่อุ๋งอิ๋งว่าซั้น บี พี่จี
อืม
โอ้
อิหยังเดียว
อยากเป็นผู้บ่าวพี่อุ๋งอิ๋งว่าซั้น
จ้าเอาที่เธอสบายใจ
กินข้าวแลงไป <laughs> มื้ออื่นพ้อกันเด้ออีหล่า พ้อกันเด้อค่ะมื้ออื่น
เก้า
เอฟ ซี มุกดาหารบอกเลข โอ๊ย บอกบ่ได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
พระเอกมองกล้องพอดี
ขึ้นด้วย มีงานระยองบ่ ฝนตกบ่ บ่ค่ะ อ่านบ่ทันค่ะ กำลังใจ พี่มานานยัง เอฟ ซี ทางอุบล บ่ได้ไปลำติ เดินทางเช้าอยู่ค่ะ สวัสดีกระแสหมอลำด้วยนะคะ และเป็นหมู่นะครับ มื้อนี้หยุดเหรอคะ แม่นค่ะ แม่สิไปเที่ยว วันนี้ไม่มีงานหรือคะ ไม่มีค่ะ วันนี้ไม่มีงาน เอฟ ซี ทางสกลนคร ยามแลงผมอยู่บ้านบัวละลมใกล้บ้านร้องเพลง อนุโมทนาขอบคุณค่ะ สบายดีเอื้อยอุ๋งอิ๋ง เชิญน้าอายได้ไหม ยี่สิบเก้ามื้อนี้อยู่บ่น้อ มื้อนี้เป็นมื้อหยุดค่ะ เป็นมื้อเดินทางของทีมงานสาวน้อย เพราะว่า
พรุ่งนี้มันทำการแสดงอยู่ที่โลตัสมีนบุรีนะจ๊ะ
ตัวจริงไม่ต้องปกหรอกนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นซื้อด้วยแอปมือถือ แต่เรานั้นหรือสวยแบบของแท้
ของแท้
ไผสิว่าบ้านนอกกะซ่าง เฮาขึ้นชื่อว่านางฟ้าหน้ารถแห่ ไผบุหรี่มักกะแล้วแต่
โนสนโนแท้
No สน no care เพราะตัวแม่
ตัวแม่
สยา
สยาม
ม หือ ไลฟ์สดกังนัมพรุ่งนี้
ใครบอก
บอส
เอ้า